เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth นะครับผมคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ครับผมจะไปลุยงานแฟร์นะครับแต่ว่าเป็นรอบที่2แล้วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมาบอกวิธีการอัพเลเวลให้เราได้ของเร็วกว่าเดิมนะครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับยังไงผมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม ครับก็ของผมจะใช้เป็น auto นะครับซึ่งงานแฟร์เนี่ยสามารถใช้ auto ได้ 5 ครั้งนะครับและถามว่าไอการที่เราใช้ auto เนี่ยไอพวกนี้มันหาได้จากไหนนะครับก็คือจากการเติมนะครับคุณผู้ชมครับหรือว่ามันเรียกว่าเป็นตัวปันส่วนนะครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวผมจะเข้าอันนี้ให้ดูนะครับว่าเราจะสามารถหาได้จากตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าก็คือตรงนี้ครับคุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหม ผมจะกดเข้าไปแล้วครับเนี่ยของฤดูกาลนะครับเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นี่อันนี้ผมยังไม่ได้เติมนะครับแต่ว่าเนี่ยถ้าเราเติมเนี่ยเราจะได้พวกการปันส่วนพวกนี้นะครับคือถ้าผ่านเลเวลอะไรที่เราทำมาแล้วคือเราสะสมเวลอะไรไปเรื่อยๆมันก็จะได้มานะครับก็คือมันต้องเติมนั่นแหละคุณผู้ชมครับโอเค ของผมก็จะใช้นะครับ5ครั้งนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งมันจะสามารถใช้ได้แค่5ครั้งนะครับแล้วก็พอเราใช้ได้5ครั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับมันก็จะ restart ให้เรานะครับซึ่งจะใช้เวลาประมาณ20กว่าชั่วโมง21 หรือ 22 ชั่วโมงนี่แหละครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวผมจะ กดไปเรื่อยๆเห็นไหมครับมันก็จะได้ของคือพวก ครีมพวกเลื่อยพวกไอ้พวกนี้ของที่เราจะต้องเอาไปใส่ในงานแฟร์ของเรานะครับเพื่อที่จะรับของนะโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม ก็อันนี้ผมได้เอาของมาใส่ไว้บ้างแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ไอของพวกนี้ก็ใส่ไว้แล้วสังเกตดูดีๆนะครับเห็นไหมผมมาลุยครั้งแรกผมก็ได้ถึงเลเวล6แล้วนะครับคุณผู้ชมก็ถ้าทำแบบผมอะที่ผมทำอะเพราะว่าคลิปแรกผมไม่ได้ทำนะไอการปันส่วนนะครับแต่ว่าผมมาทำทีหลังอะเนาะก็เลยไม่ได้อัดให้คุณผู้ชมดูนะครับส่วนของพวกนี้นะครับที่ผมปันส่วนมาได้นะผมจะยังไม่ใช้นะครับเดี๋ยวผมจะจัดการเคลียร์ซอมบี้ในนี้ให้หมดก่อนนะครับแล้วก็ถ้าได้ของอะไรมาเท่าไหร่เนี่ยถ้าขาดเหลืออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปเอาใน กล่องของผมนะครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเราไปเคลียร์ซอมบี้กันก่อนนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับผมจะพยายามทำให้ครบทุกอย่างนะครับสำหรับกิจกรรมงานแฟร์นี้นะครับเพราะว่าคลิปแรกเนี่ยคือทำไม่ครบนะครับแล้วก็อาจจะตกหล่นไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าครับผม โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมได้ทำการเคลียร์ซอมบี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เอาของมาใส่เลยนะครับเอาครีมใส่ไปกันเลย อันนี้ก็ยังไม่ครบนะครับเลื่อยก็ไม่ครบนะครับ นี่ก็ยังไม่ครบครับตอนนี้อัพเป็นเลเวล7แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูของในนี้ของเรา ที่เราปันส่วนมานะครับโอเคดูซิจะพอไหม จะได้เลเวลเท่าไหร่เอ่ย เลเวล7อยู่ อันนี้ไม่ได้แล้ว ยังได้แค่เลเวล7อยู่อ่ะคุณผู้ชมครับ ยังไม่ถึงเลยนะเลื่อยก็อีกหน่อยเดียวเองอ่ะ เดี๋ยวเอาเลื่อยมาใส่ให้มันครบเลยนะครับ โอเคเรียบร้อย ใส่ไปโอเคคุณผู้ชมได้คะแนนอยู่ 3,000 อยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่เลเวล7นะอันนี้ก็รับรางวัลการฟื้นฟูนะครับได้ตั๋วมานะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ได้แค่ 60% อยู่นะ เดี๋ยวก็เอาของมาใส่นี่ไม่ใช่เอาของเอาตั๋วมาให้ เพื่อสุ่มรางวัลนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนรู้สึกว่าจะได้พวกแท่งเหล็กแล้วก็ได้ยามาเพิ่มนะครับอย่างอื่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ปกติเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมครับ โอเคคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม อันนี้ขอรับของก่อนนะ เปิดกล่องดูก่อนนะครับ ได้อะไรบ้างได้เสื้ออย่างเดียวนะครับรอบที่แล้วผมเปิดไปผมได้ skin กระเป๋าใหม่ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้อัดให้คุณผู้ชมดูนะไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับคุณผู้ชมโอเคคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงผมฝากกดไลค์กด subscribe ช่องด้วยนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันนะครับก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม